สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ เก่งขี้โม้นะครับ เรามา คุยถึงไอ้เจ้ากล่องแดงกันดีกว่า ว่างๆพอก่อน ของที่ผมมีก็เดี๋ยวมีอีก เขาเรียกอะไรอะ ดอกสว่าน อยู่กับพี่โจอีก2กล่อง ก็จะเป็นเขาเรียกอะไรไทเทเนียมที่เป็นสีทอง อันนี้ เป็นสีดำ น่าจะเป็นรุ่นแรก น่าจะมีกล่องเดียว ที่มีขาย อันนี้ได้มาประมูลได้มานะครับ จากพี่ศักดิ์ชัย ก็เป็นดอกสว่าน ก็มีเบอร์ โดยทั่วไปที่ใช้บ้านเราได้ครับ ใหญ่สุด สี่หุน ยังไม่เคยลองใช้นะครับ เดี๋ยวคงจะ จำหน่าย <laughs> รอได้เลย ถ้าใครอยากได้ เป็นเหมือน rare item นะเพราะ มันจะมีกล่องเดียวหรือเปล่าไม่แน่ใจ เสร็จมาพูดกันที่ ชุดนี้รู้สึกจะ เท่าไหร่วะเมื่อกี้52 ชิ้น ตัวนี้ตัว52ชิ้นนะครับ ตัวนี้ จะมีดอกแปลกๆที่มันอยู่ในกล่องเนี้ย คือจะมีดอกทอก ดอกทอกคือไม่ใช่ดอกทองนะดอกทอก ดอกทอกคือดอกแบบนี้ครับ แต่ดาวเราบ้านเราเนี่ยนะครับ เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยว โฟกัสก่อน แป๊บ ชัดไหม ทอกรุ่นนี้ จะมีเป็นพิเศษมาก็คือจะมีรูมาให้ครับ ก็คือถอดประกอบของเครื่องมือของเขาได้เลยของ Milwaukee ได้เลย จะมีมาให้เกือบครบเลยนะครับ ขนาด แล้วก็จะมี เป็นหัวตันก็มีนะครับ เป็นหัวตัน แล้วดอกแปลกๆก็พวกนี้ น่าจะไปขันอะไรสักอย่าง ประมาณนั้น เนี่ยครับแปลกๆ แล้วก็แบบนี้ผมไม่แน่ใจว่าใช้อะไรได้บ้านเมืองนอกไม่ใช่บ้านนอก เมืองนอกคงใช้อยู่ครับตัวนี้ แปลกครับ ก็มีหกเหลี่ยมให้ อีกประมาณหกเหลี่ยมอีก5ตัว แล้วก็เป็นดอกไขควงนะครับเดี๋ยวปิดฝาก่อน เป็นดอกไขควง PS 1 PS 2 PS 1 1 ดอกครับ PS 2 1 2 3 4 5 5 ดอกครับ PS 3 1 ดอก แล้วก็ ดอกสี่เหลี่ยมที่เป็นใช้กับบ้านเขาอะครับ ที่น่าจะมีหัวน็อตที่เป็นสี่เหลี่ยมบ้านเขา ก็ ผมก็แกะออก เดี๋ยวแกะออกตัวนี้ครับ ที่เป็นสี่เหลี่ยม เราไม่ได้ใช้บ้านเรา เยอะเลยอ่ะเนี่ย 1 2 3 4 5อันนี้ที่ผมแกะขายไม่ออกผมก็ จะจัดการแจกไป ใครจะไปทำอะไรก็ไปทำ แต่น่าจะ จริงๆแล้ว เจียเป็นแบนได้นะ เจ๊เสียหลบทรงไปเลย ก็ดอกแบนตัวนี้แล้วก็ไม่ได้ใช้ แกะออกเลยอายะ นี่นะครับ ก้านยาว เดี๋ยวค่อยแปลงไม่รู้จะแปลงเป็นอะไรดีฮะ ก็จะมีเนี่ยครับทอร์กแบนมาให้2อัน ดอกทอร์กนี่เดี๋ยวย้ายตัวนี้มานี่นะครับ แล้วก็มีการต่อเป็นบล็อก3หุ่นนะครับแล้วก็ หัวยิงครับ14การ14การ5/16นะครับแล้วก็3/8แล้วก็ดอกสว่านก็จะมี4ขนาดนะครับมีการต่อรุ่นนี้จะยาวกว่ารุ่นอื่นนะครับอีก2ชุดที่มีอยู่ ครับการจะยาวหน่อย ตัวนี้การจะยาว ประมาณเดี๋ยวนะ ได้ยินเปล่าไม่รู้นะครับก้านยาวไป75แล้วกัน75มิลนะครับ จะยาวกว่าทั่วไปนะครับตัวนี้เพิ่งแกะเลย เหลือกล่องหนึ่งก็เก็บไว้ใช้แล้วกันไม่ขายละ <laughs> ประมาณนี้ครับ ตัวกล่องนี้น่าใช้นะแพงหน่อยแต่ว่าผมถือว่า ค่อนข้างจะครบนะครับ ไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มเลย นี่ครับ รุ่นเยอะใหญ่สุดของที่ขายในไทย เมื่อก่อนต้องนำเข้ามาครับเดี๋ยวนี้แบบขายกัน เยอะคือเขาเอามาขายแล้ว ก็ถือว่าโอเคนะครับ ไปอีกหนึ่งไปหนึ่งใบแล้วครับ ก็มาดูต่อไปที่อันนี้ที่ได้มานานแล้วเป็นกล่องรุ่นที่มีรูลืมบอกไป52จะมีรูนะครับ52จะมีรูมาให้รูไว้ใส่แม่เหล็กนะครับ ตัวนี้ก็คือ เมื่อก่อนเขาจะ ไอตัวเนี้ยเหมือนจะเป็นก้านต่ออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมเป็นว่าเป็นดอกอะไรไม่รู้แต่ผมซื้อตัวดอกจีนมาใส่เป็นทอกจีนนะครับ110มิลนะครับ ตัวนี้ทอกจีนเอาไว้ ทอกจะมี ก็คือ จะมีรูมาให้ด้วย ตัวนี้ ซื้อมาใส่ดอกจีนนะครับ แต่นี้รุ่นนี้จะเป็นดอกสีดำนะครับนี่สังเกตไหมครับ อันนี้ผมว่าหกเหลี่ยมมาใส่ ดอกพวกนี้จะเป็นดอกสีดำหมดเลยนะครับ นี่ อันนี้ไม่แกะทิ้งนะครับเพราะว่าสีดำจะหายากนิดนึง ก็อันนี้ก็ได้มาสักพักหนึ่งแล้วได้มาสักแรกๆรุ่นแรกๆที่รุ่นที่นำเข้านะครับ อันนี้ก็เป็น ดอกยาว PH2 ดอกยาวนะครับ อันนี้ถือว่าแข็งมากอยู่ แล้วก็การต่ออันนี้ก็เอามาแจมนะครับแล้วตัวนี้อยู่ยาวตัวยาวที่อยู่ในชุดอีกชุดหนึ่ง ก็มาใส่ไว้เป็นสีดำนะครับ ชุดนี้ แต่นี่ไม่มีมานานแล้ว แรกๆตอนแรกว่าจะไม่เล่นกล่อง <laughs> ก็ไปๆมาก็โดนจะได้นะครับ สำหรับกล่อง ใบที่2จบไปนะครับ ใบที่3รุ่นนี้นะครับที่มีขายในไทย จะไม่มีรูนะครับ นี่ จะมีรุ่นเดียวที่เป็น52นะครับ ก็รุ่นนี้จะเป็นรุ่นใหม่แล้วที่เป็น เขาเรียกอะไร ชุบซิงค์ชุบสีขาวมา ตูดดำเนี่ยชุบขาวมา บางคนก็บอกว่าอ่อนนิ่มไปอันนี้ไอ้ที่หายไปก็ไปใช้งานเป็นดอกสีเหลือง การต่อนอกนั้นก็เหมือนกันนะครับ คล้ายๆกัน คือกล่องทุกกล่องจะมาคล้ายๆกัน ค่อนข้างที่จะคล้ายกันเลย นิดเดียวต่างกันนิดหน่อย แค่ดอกนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้ ก็ถือว่า ใช้ได้อีกชุดหนึ่งนะครับ ชุดนี้จำไม่ได้ว่ากี่ชิ้น <laughs> มาอีกชุดหนึ่งชุดต่อไปเป็นชุดใบพายนะครับ อันนี้เป็นความเป็นนำเข้าแน่นอนครับ ตัวนี้ เป็นใบพายนำเข้านะครับ คือดีอย่างหนึ่งคือตัวนี้ การต่อครับ การต่อเฮดเขาเดี๋ยวนะ ตัวนี้นะครับ แม่เหล็กเขาดีจริง <laughs> ดู แม่เหล็ก แรงมาก ตูดสี่ห้าตัวติดเลย กระจายไปแล้ว เสร็จแล้วก็ตัวนี้นะครับ ล็อกเลยครับ ดึงออก ใส่ไปแล้วล็อกเลย นิ่มมาก อยู่เลยนะครับ ก้านนี้ถือว่าถ้าซื้อก็น่าจะ ไม่แน่ใจว่ากี่ร้อยครับ แต่มันต้องเป็นนำเข้าอย่างเดียว ควิกล็อก ปลดก็ดึงออก เหมือนกัน กดลง ดึงออก แถมมา ก้านใบพายก็ยาวอยู่แล้วไม่รู้จะแถมทำไม <laughs> แต่ก็ดีครับไว้ใช้ ใบพายก็ มีขายทั่วไป เขื่อนของบอสของจีนนะครับ เท่ากัน1/1 นิ้ว 1/8 1 นิ้ว 7/8 3/4 5/8 1/2 3/8 นะครับ มีขนาดตามนี้ครับใบพาย กล่องรุ่นนี้จะไม่มีรูนะครับ นี่ครับ โยคีไม่มีรู มีรุ่นเดียวที่มีรูในไทยนี้ เสร็จแล้วก็มาเป็น ดอก GD นะครับที่เคยรีวิวกันไปแล้ว นี่นะครับ อันนี้เป็นเออร์วิน พอมองแล้วเออร์วินถือว่าโอเคแล้วนะครับเพราะว่าแต่ว่าผมคงไป เจาะเหล็กหนาเกินไปนะครับ ด้วยความเสียเปรียบที่เขามี คมเดียว คือบางคนก็จะถามว่าคมเดียวคืออะไร หนึ่งคมคืออันนี้นะครับนี่หนึ่งด้านหนึ่งคมนะครับคือตัวนี้เขาจะมีแค่คมเดียว สังเกตได้นะครับส่วนมิวอกกี้จะมี2คมนะครับ เรา จะเห็นนะ2คม นี่มี2คมนะครับ อันนี้ขนาดเท่ากันนะครับแต่คือความยาว คือได้เปรียบอะไรคือ ความหนาของเหล็ก จะอยู่ในร่องนี้ได้คือประมาณสัก5มิลได้อยู่ แต่นี้พอเจาะไปสัก4มิลเราจะไปเจอ step ที่2ก็จะหนืดๆนิดนึง แต่มิวอกกี้ถ้าเจาะดอกนี้นะครับให้แนะนำให้นำก่อนนะครับ เอา4มิลนำก่อนนะครับ คือเพื่ออะไรเพื่อ save ปลายดอกละ ตัวนี้ครับมันก็ไม่เหมาะกับไปเจาะเหล็กหนาแต่ผมว่าเวลาเจาะเหล็กเพจก็ต้องใหญ่หน่อย ก็คืออันนี้ดอกกลางเสียไปดอกหนึ่งแล้ว ซื้อใหม่ก็ 1,400 ดอกเดียว คือแพงดอกนี้เสียไปครับ ดอกกลาง step 2 4 ถึง 20 มิลนะครับมี step 3 step นะครับก็มี4 ถึง 12 4 ถึง 20 แล้วก็6 ถึง 35 มิลนะครับคือดอกใหญ่สุด ใครที่ได้ดอกเป็นกล่องๆที่ถือว่าโชคดีนะครับถ้าซื้อแยกแพงมาก แล้วตอนนี้ มันไม่มีขายครับในไทย นำเข้าอย่างเดียวนะครับดอก JD ชุดนี้ นะครับก็จะมี นี่ เป็น นี้นะครับ สองกล่องนี้เอาเรื่องครับบอกไว้เลย อีกนิดหน่อย นิดหน่อยนิดหน่อยจะหมื่น <laughs> ถ้าจริงๆแล้วถ้านำเข้าจริงๆต้องมีประมาณ 4,000 บวกครับ ต่อกล่องนะครับ อันนี้ซื้อมาซ้ำอาจจะเดี๋ยวรอได้เขาเรียกว่าอะไรผมจะสั่งชุดใหม่ที่เป็น6ตัว แล้วผมก็จะอาจจะแบ่งปันชุดนี้ไปนะครับก็รอกันไว้นะครับสำหรับที่ใครที่อยากจะได้ ชุดนี้นะครับ 4,000 กว่าบาทแต่ว่าไม่รู้กว่าเท่าไหร่เดี๋ยวเรามารอกัน <laughs> เพราะผมกำลังจะสั่ง6ดอกไป ซื้อมา คือ ซื้อมาแพงนะแต่ก็ควรที่จะใช้มัน เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าความแพงของมันอ่ะ มันดีแค่ไหน บางคนก็เสียดายนะครับ คือโหดอกเป็นพันเลยหลายพันอะไรเงี้ย 2,000 เอ้ยมันจะคมไหมวะอันนี้อะไรเงี้ยวันนี้อันนี้ก็ใช้วันนั้นมันเมื่อวานนี้ใช้ เจาะไปถึงประมาณสัก มองแล้วประมาณ 20-22 มิลนะครับ แต่ว่าใช้ M12 FPD แรงไม่ค่อยพอ กัดค่อยๆกัดไปเรื่อย กัด10 มิลนะครับ ไปกัด H beam กัด H beam ที่เขาเจาะรูมาแล้ว เจาะรู100น็อตมา เป็นโครงน็อกดาวน์ ผมก็เรียกถูกว่าไม่รู้นะ ก็คือผมก็ไปเจาะซ้ำให้รูขยายขึ้นเป็น 22 มิล เพื่อจะเอาเฟก ร้อยเข้าผ่านไปเพื่อจะเดินไฟอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่คือ ผมก็ซื้อดอกขนาดนี้มาสำรองไว้อันหนึ่งครับแต่อยู่ไหนยังไม่รู้เลย คือดอก JD อะค่ะใครที่ใช้อยู่ ถามว่าดอกจีนก็ใช้ได้นะครับแบบสำหรับงานพลาสติกทั่วไปก็ไม่จำเป็นต้อง ขนาดนี้นะครับ แต่คือถ้าได้ใช้แล้วจะรู้ว่าความต่างเป็นยังไงครับ อาจจะมียี่ห้ออื่นที่ดีกว่า Milwaukee ก็มีนะครับ มีเยอะอยู่ มีพี่ๆหลายคนก็เคยบอกอยู่ DeWalt ก็ดี DeWalt ก็ดีนะครับ DeWalt ก็ดี แล้วก็ ผมก็ไม่แน่ใจอ่ะอาจเมืองนอกเขาอาจจะแบบ รีวิวเยอะกว่าผมไม่มีตังค์ ผมซื้อมาใช้อันไหนใช้งานก็รีวิวอันนั้นนะ เอาที่แค่ ที่บอกว่าผมซื้อมาแล้วมันโอเคนะ คือคมมันแบบคมจริงอ่ะอย่ามือได้มือไปเผลอลูบหนึ่งแรง เข้าแน่นอนตัวนี้ เนี่ยครับก็ประมาณนี้ ส่วนดอกสว่านไทเทเนียมเรียกว่าอะไรสีทองไทเทเนียมป่ะไม่แน่ใจ ก็เดี๋ยวค่อยไปเอามาเก็บไปใช้งานนะครับ แต่คือจะใช้เป็นเฉพาะ จริงๆ เพราะส่วนมากก็จะใช้พวกนาชีพวกอะไรนี้ ที่จะทำก็ทุก เอาไปหน้างานไม่ทุกกล่องครับ ประมาณ3กล่อง ที่เก่าๆ แล้วก็เพิ่งจะแกะอันใหม่ก็คืออันนี้อัน52อาจจะเป็นสีนะครับ สีเก็บ3นี่ครับ โหกล่องหมดนี่ก็ จริงๆแล้วก็หลายพันแล้วนะ เรียกว่าหลายพันหลายหมื่นหมื่นกว่าบาท ถือว่า มันก็แพงแต่ว่ามันก็มีอะไรที่มันซ่อนอยู่ในความแพงนะครับ คือ ก็คงแบบ ของมันต้องมีอะไรประมาณนี้ครับ <laughs> เนี่ยไอ้ดอกพวกนี้มันก็ไม่ได้ใช้บ้านเขาคงใช้สี่เหลี่ยม ผมมีประมาณ20ดอกเนี่ยผมแกะออกหมดเลย แกะไปเดี๋ยวไว้ค่อยแจกไปพี่เผื่อเอาไปทำอะไร มันน่าจะเอาไปทำอะไรได้สักอย่าง เนี่ยดอกยาวอยู่เดี๋ยวนี้แกะแยกหมดแล้ว เดี๋ยวผมยังไม่ได้ลงอีกมันยังมีค้างอยู่ แต่แม่เหล็กเขาแรงนะ เนี่ยครับ เนี่ยเป็นกองเลย 4 ตัว 1 2 3 4 5 2 4 5 ตัวนะครับ อยู่ติดเลยนะเนี่ย แม่เหล็กมันแรงจริง มันอาจจะโดนขั้วกันนะครับ แต่ มันแม่เหล็กมันแรง ผมว่ามันไม่ค่อยแข็งนะ ผมว่านะ ตัวนี้เป็นรุ่นชุบมา แต่รุ่นสีดำอ่ะ ถือว่าโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูกันว่า จะมีอะไรมาใหม่ หรือเปล่า <laughs> คงยังไม่มีครับช่วงนี้ โควิดต้องงดใช้เงินนะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆที่เข้ามาดูนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ